สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับหนึ่งคู่ในลีกเอเชียครับ เป็นศึกฟุตบอลเคลีกหนึ่งเกาหลีใต้ ซึ่งสถิติการวิจารณ์ของผมนะครับสามารถเช็คดูได้ว่าเข้าเป้ากันเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์ครับในเกมคู่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นการเจอกันระหว่างทางอุนซานฮุนไดนะครับเปิดบ้านพบกับปูซานไอปานะครับอุนซานฮุนไดออกสตาร์ทด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับเก็บมา หก แต้มเลยนะครับเกมรุกเนี่ยจัดจานเจอกับทางปูซานไอปาครับน้องใหม่เนี่ยที่ยังไม่มีแต้มนะครับแม้ถ้าเกิดดูจากการเสริมทัพของปูซานไอปานะครับพวกเขาเนี่ยจะเสริมทัพได้ค่อนข้างดีครับมีการดึงนักเตะชื่อดังหลายคนเข้ามาร่วมทีมนะครับแต่ตรงนี้ครับทำให้ทีมเวิร์กเนี่ยยังขาดความลงตัวนะครับแล้วก็ระบบทีมเนี่ยต้องใช้เวลาปรับจูนทีมพอสมควรนะครับมาเยือนทางรองแชมป์เก่าครับซึ่งตอนนี้พวกเขามีรุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับแล้วก็ขุมกำลังเนี่ยลงตัวมากขึ้นครับแนวพวกมีตัวเก่งอย่างทางอีซังเฮนะครับคิมอันซองแล้วก็ทางอีชองยอนนะครับเป็นตัวปั้นเกมแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยใช้จูเนียร์เนกาดาครับอดีตกองหน้าของ เอส ซี จี เมืองทองครับซึ่งถือว่าเป็นดาวซัลโวบราซิเลียนเนี่ยที่ยิงแล้วเป็นเข้าแล้วก็เป็นตัวเก็บบอลสามารถเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างนี้นะครับผมมองว่าอุนซานตอนนี้คือเน้นมากทุกเกมครับแล้วก็เป็นทีมที่ครบเครื่องความหลากหลายในเกมรุกเนี่ยค่อนข้างหวังผลนะครับเจอกับทางปูซานครับอย่างที่เรียนไปว่านอกจากเกมบอลไปรองครับพวกเขาเนี่ยยังมีระบบทีมครับที่ไม่ลงตัวครับมาเยือนด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมมองว่ากำแพงที่เปิดมาให้อุนซานครับเป็นต่อที่หนึ่งเมตรอาจจะมองว่าแพ้นะครับแต่ผมมองว่าเจ้าทีมเนี่ยเน้นมากแล้วก็ครบเครื่องมากกว่าเยอะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ชนะตั้งไว้หนึ่งเมตรมีสูงครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับกำแพงที่เปิดมาให้อุนซานครับเป็นต่อที่หนึ่งเมตรกัดฟันครับเชียร์ทางอุนซานครับเชื่อว่าชนะตั้งไว้แล้วก็มีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์อุนซานฮุนไดนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ